เรื่องไว้ว่า ทำยังไงก็ไม่มีทางเห็นไม่มีทางเจอ มันมีไหมคนที่เขียนเรื่องของตัวเองว่าไม่มีทางให้ตื่นรู้ตลอดกาล ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม หมายความว่ายังไงคะ คือถ้าคนที่คอมเมนต์ให้ นะคะคอมเมนต์นี้นะคะ ถ้าเขาย้อนกลับมาฟัง คิว แอนด์ เอ นี้คลิปนี้นะคะ โค้ชก็อยากจะถามกลับไปนะคะว่า คือ คุณหมายความว่า ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสคริปต์มันเป็นโปรแกรม หรืออีกทางหนึ่งก็คือเป็น soul plan ที่เขียนมาหมดเลย หรือศัพท์ภาษาเราก็ฟ้าลิขิตมาแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนไม่ได้เหรอ แสดงว่างั้นเราจะ ปฏิบัติทำไม ทำความดีไปทำไม นั่งสมาธิไปทำไมวะเนี่ย ฉันทำเพื่ออะไร ในเมื่อทุกอย่างมันเขียนไว้หมดแล้ว นั่นคือความหมายของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำละ สมาธิสมาธิทุกอย่างเขียนไว้หมดแล้ว ชีวิตฉันจะเป็นยังไงมันถูกกำหนดไว้แล้วนี่นะ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งของคุณก็คือว่า งั้นมันมีไหมที่คนเขียนเรื่องราวของตัวเองว่า เขียนในที่นี้ก็คือโปรแกรมอะ ไม่มีทางให้ตื่นรู้ตลอดกาล ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม งั้นถ้าคุณถามอย่างนี้แสดงว่า คุณคิดว่าคุณยังไม่ตื่นรู้หรือเปล่าคะ หรือคุณคิดว่ามันมีไหม ที่คนบางคนที่ยังหลับไหลไม่มีทางได้ตื่นรู้ วันนี้โค้ชก็เลยจะมาเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะคะ จะมาอธิบายความคิดเห็นของโค้ช ทีนี้พวกคุณคิดเห็นว่าอย่างไร พวกเรามาแชร์ความเห็นกันได้นะคะ ความคิดเห็นของโค้ชนะคะ คือตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ตื่นรู้ หรือคนอื่นยังหลับไหล หรือคุณเป็นห่วงคนอื่น เขายังไม่ตื่นรู้ คุณไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ตื่นรู้ตอนนี้ คุณ คุณจะเร่งไปอ่ะ คือ คุณอาจจะตื่นรู้อีกหนึ่งปีข้างหน้า สองปีข้างหน้า อีกสิบปี อีกยี่สิบปี หรืออีกหนึ่งชาติข้างหน้า ถ้าคุณได้กลับมาเกิด เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการกลับมาเกิดอีกนะคะ สำหรับโค้ชคิดเห็นว่าอย่างไร เอาเรื่องตื่นรู้ก่อนเนาะ คือ คอมเมนต์ตรงเนี้ย โค้ชคิดว่า คุณอาจจะยังไม่ตื่นรู้เอง คนที่ถาม หรือคุณเป็นห่วงคนอื่นที่เขายังไม่ตื่นรู้ เขาจะมีสิทธิ์ตื่นรู้ไหม ทีนี้อย่างแรกเลยโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ โฟกัสว่าคุณต้องการอะไร ชีวิตนี้คุณมีภารกิจอะไร คุณอยู่อย่างมีความสุขไหม คุณเดินทุกวันทุกวันตามภารกิจที่คุณอยากจะทำ อยากมีความสุขหรือเปล่า คุณโฟกัสตรงนี้ก่อน ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วเมื่อไหร่ คนใดคนหนึ่งจะตื่นรู้ ถ้าทุกอย่างถูกกำหนดมาไว้แล้วจริง มีภารกิจอะไรก็ถูกกำหนดไว้เป็น soul plan หรือเป็นสคริปต์ในโปรแกรมถ้าโลกเรามันเป็นคอมพิวเตอร์ แล้วเรากำลังเล่นตามสคริปต์อยู่จริง เดี๋ยวก็ถึงเวลาของเขาค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะ มาจากที่เดียวกันหมด คือพวกเราแตกตัวมาจากซอสพระผู้สร้าง แล้วที่เรามาในที่นี้ เราลงมาเล่นเกมกันชั่วคราว แล้วเวลาที่เราลงมาเล่นเกมอะ เราก็ลืม พอเราลืม เราก็เกิดอาการกลัว เป็นทุกข์ ไม่พอใจ เพราะว่าเราจะต้องมีประสบการณ์ในเกมนี้ จริงไหมคะ ทีนี้คุณเป็นคนเขียนเกมเอง เขียนโปรแกรมเอง แต่ว่าคุณลืม ทีนี้เวลาที่คุณถามนะคะว่า แล้วจะมีคนไหมที่แบบไม่มีทางตื่นรู้ยังไงยังไงก็ไม่มีทางตื่นรู้ คุณคิดว่าถ้าคุณมีจิตวิญญาณ มีโซล มีแอตมา คุณต้องตื่นรู้แน่นอนวันใดวันหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ปีนี้ อาจจะเป็นอีกหลายๆปี
คุณแม่กินเลย์
เวลาของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถ้าชาตินี้ไม่ตื่นรู้อาจจะเป็นชาติหน้า
คุณแม่ชอบกินหนม
จริงไหมคะ
ๆ กับ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเพราะสุดท้ายเราก็กลับไปที่เดิมที่เดียวกันหมด
อืมอืม
คือกลับไปสู่ซอส แต่ว่ามันเวลาไหนล่ะ แล้วคุณจะเร่งไปทำไม ใช่ไหม คุณจะไปตอนนี้